โอ้โหโคตรเท่ดาบคาตานะโอ้โห วิดีโอจาก GM เลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยช่อง brees channel นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาเปิดกล่อง นะครับ300 กล่องเลยนะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเปิดเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็สูตรนี้นะครับได้ดาบคาตานะแน่นอนจริงหรือเปล่านะครับก็ใครที่อยากดูคลิปนี้แล้วดูให้จบนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับแจกรางวัลละ50กันไปเลยในคลิปนี้2รางวัลนะครับผมรางวัลละ50บัตรกาลิน่าเลยโอ้โหได้โคตรเยอะคลิปนี้พี่บอกเลยว่าแจกหนักจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ดูเลยนะครับผมก็ ใครที่ได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเอง ลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะนะครับผมเนาะ <laughs> ก็นะครับผมก็ก่อนจะไปแกะโค้ดกันนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมในส่วนนี้ก่อนนะครับผมในส่วน กิจกรรมรับของฟรีนะครับรับท่าทางฟรีมันน่าจะออกไปแล้วแหละนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมในส่วนท่าทางตรงนี้นี่ท่าทางเต้นตรงนี้นะครับผมก็คือเติมครบ299เพชรรับทันทีเลยนะครับรับฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นท่าทางฟรีๆเลยนะครับเป็นท่าทางในส่วนตัวละครที่มาใหม่เป็นตัวละครสกายเลอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skin ปืนนะครับตู้สุ่ม skin ปืนมาใหม่ด้วยนะครับเป็น MP60 M60 นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันด้วยนะครับผมก็จะใช้บัตรสุ่มนะครับผม ใช้บัตรสุ่มเลยพี่ก็สุ่มเมื่อคืนโคตรเกลือนะครับผมนะพี่บอกเลยนะครับผม lucky ไปที่79เลยนะครับผมนะ <laughs> สำหรับปืนตัวนี้นะก็ถือว่าแรงเลยทีเดียว damage บวก2นะครับระยะบวก1แล้วก็ความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับผมเนาะ <coughs> โอเคมาโอเคเดี๋ยวพี่ไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลย มา ก็นำคลิปที่ลงเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละนะครับมาสุ่มกันนะครับใครที่อยากได้ทำตามกติกาที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยเอา2คนเน้นๆคนแรกมาแล้วเป็นน้องลินเลยนะครับนี่ก็มีชื่อเฟซแล้วก็ UID นะครับมาเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับคลิปนี้แจกหนักจริงๆนะครับแจกหนักจริงๆนะครับมาดูได้เลยนะครับผมมาดูได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ขอสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับผมปั๊บ นี่เป็นน้อง BB55 นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยมาดูกันนี่พี่ซื้อมาแล้วนะครับผมสำหรับบัตรกาลิน่า50 บาทชัดเจนนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่เติมให้ดูเลยโชว์สลิปกันเลยนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยนี่เลยโชว์สลิปโชว์วันที่ดูวันที่ได้เลยนะครับผมดูเลขอ้างอิงได้เลยพี่เติมจริงแจกจริง 100% นะครับผมมาโอเคนะครับผมไปต่อคนที่2กันเลยนะครับผมอย่ารีรออย่ารอรีเรียบร้อยน้องคนนี้จัดเต็มครับผม ใส่แฮชแท็ก brees channel มาด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ จัดการให้ครับผมนี่มี UID นะครับผมมาพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมก็ แจกหนักจริงคลิปนี้แจกหนักจริงนะครับผมรางวัลละ50 Garena เลยนะครับผมโอ้โหได้หลายเพชรเลยนะ50 Garena ก็ได้ โห100กว่าเพชรอะนะครับผม100กว่าเพชรเลยนะครับผมมาโอเคปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ให้ดูเลยปุ๊บ เรียบร้อยนี่เลยอัดคลิปวันนี้เลยนะครับวันที่3เดือน3เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมก็ได้รับกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ2ผู้โชคดีนะครับได้รับเพชร Free Fire ฟรีๆเลยนะครับใครอยากได้แบบนี้คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับครบ 10,000 วิวเหมือนเดิมครับผมพี่แจกบัตร Garena นะครับผมเลขบัตร Garena ไว้ใต้คลิปปักหมุดให้เลยนะครับปักหมุดให้เลยแล้วก็คลิปนี้พี่มีแจกโค้ดนะครับแจกโค้ดเอสโคล่ากันด้วยนะครับผมมาเปิดโชว์แล้วก็มาแจกกันด้วยใครที่อยากได้เนี่ยอย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วกดแชร์ขึ้นหน้าเฟซเปิดสาธารณะด้วยนะครับผมเนาะก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมในส่วนกิจกรรมเนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับในส่วนหน้ากิจกรรมเนาะเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนหน้ากิจกรรมตรงนี้นี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนการเปิดโค้ดนะครับเปิดโค้ด S นั่นเองนะครับร่วมกับ Free Fire ก็คือ ถ้าไม่ได้ คาตานะนะครับหรือว่าไอวอลตัวนี้เนี่ยนะครับในการเปิดเราก็จะมีโทเค็นนะครับในการได้เหมือนกันนะครับเราก็มาสะสมโทเค็นเนี่ยเพื่อจะมาเปิดรับไอวอลนั่นเองนะครับผมมา โอเคนะครับคลิปนี้พี่เปิดเท่าไหร่นะพี่เอามาเปิดเท่าไหร่นะพี่เอา300กล่องใช่ไหม300กล่องเนี่ยถ้าหาร2ก็2โค้ดได้1กล่องใช่ไหมครับผมถ้าหาร2ก็จะเป็น150นะครับนั่นก็หมายความว่า300กล่องนะครับก็จะมี150โค้ดนั่นเองนะครับเอ้ย600โค้ดนะครับผมพูดผิด <laughs> ร้อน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 ไม่ใช่150โค้ดนะครับก็คือ อะไรวะ <laughs> ก็คือ มี600โค้ดนั่นเองนะครับผมนะมี600โค้ดนั่นเองพี่ก็ไม่อยากจะโชว์อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเนี่ยตัวอย่าง3ฝาก่อนนะ นะครับผมอันนี้แค่ 3-4 โค้ดแล้วนะอันนี้ 3-4 โค้ดแล้วนะเนี่ยอันนี้4โค้ดแล้วนะ นะครับ4โค้ดแล้วแล้วก็นี่โอ้โหอันนี้150โค้ดอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยเอ้ยเอาว่าดูดิ โอ้โห150โค้ดเอามาอีกขวดนึง ขวดนี้ขวดนึง150โค้ดโอ้โห มี4ขวดนะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็น600โค้ดโอ้โห โคตรสุด มาคลิปนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยนะครับสำหรับ600โค้ดเน้นๆนะครับโอ้โหเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม <laughs> ด่ากูนะ โอเคโอเคเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ว่ากล่องจริงๆอ่ะพี่ก็มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกสูตรว่าเปิดยังไงนะครับให้ได้ดาบคาตานะนั่นเองนะครับผมนะ นะครับในส่วน600โค้ดเนี่ยก็คือ300กล่องนั่นเองนะครับผมเอา600โค้ดเนี่ยมาหาร2นั่นเองนะครับผมเนาะ นะครับถูกไหมวะ <laughs> ยิงไม่เก่งคำนวณอยู่นะครับผมนะก็คือ2โค้ดได้1กล่องนั่นเองนะครับผมนะโอเคมา เดี๋ยวเราไปดูในกล่องจดหมายก่อนเนี่ยโอ้โหเต็มอ่ะน้องดูดิโอ้โหมีแต่โค้ดอ่ะมีแต่โค้ด เอสบ็อกอ่ะโอ้โหดูเต็มเลย รวยอ่ะ นะครับผมรวยกิจกรรมนะครับผมแต่โคตรเกลียนะครับผม มาดูกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับก่อนเลยแล้วกันนะครับปึ๊บรับเรียบร้อยมาโอเคเราไปเปิดกันดีกว่าเลยครับผม ก็อยู่ที่แต่งตัวแล้วก็ ตรงนี้นี่ตรงโค้ดเอ้ยเย็ดเคบัตฟักเกอร์ โค้ดเอาเฮ้ยโค้ดเอาโค้ดเอาโค้ดเอาสวยว่ะสวยสวยสวยนี่ดูใกล้ดูใกล้โอ้โหสวยจ้าสวยจ้าจริงๆ สวยจ้าดูดิ อยากได้อ่ะแล้วก็ไอวอลนะครับผมนี่เป็นไอวอลฮายาโตะนั่นเองโอ้โหสวยจ้าเหมือนกัน มาโอเคแล้วก็มีใน <coughs> มีในส่วนโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นฝาตัวนี้ ฝา S นั่นเองนะครับมีในส่วนโทเค็นฝา SP ด้วยนะครับแล้วก็มี S ฝาแก้วนั่นเองขวดแก้วนั่นเองนะครับผมมาโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดเลยนะครับ10กล่องเนี่ย ทำยังไงให้ได้ดาบคาตานะมาดูกันพี่ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ในการเปิดด้วยนะครับผมนะขอกำลังใจ1ไลค์น้อยๆ1ไลค์แชร์เอ้ย1ไลค์อะไรแชร์วะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับผมโอเคไปเราไปเปิดกันเลยนะครับเปิดประเดิมกล่องแรกเดี๋ยวใช้สูตรก่อน กดย้ำๆตรงนี้ รัวๆเลยนะครับปุ๊บโอเคให้เป็นสีเหลืองตรงนี้นะสูตรใครสูตรมันนะ <laughs> มาโอเคเปิดเลยละกันกล่องแรกว่าไง ปุ๊บ อะไรวะ อันแรกก็เกลือเลยพี่อยากได้ฝาแก้วอ่ะรอนเดียวอ่ะโอ้โหเหลือ9อัน ไป3 2 1ไป ฝาแก้วทำไมไม่ออกวะ กดย้ำๆไม่ย้ำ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 ใหม่ย้ำใหม่ย้ำใหม่ไป3 2 1ปึ๊บ เกลือ โคตรเกลือเอาย้ำที่ไอวอลก่อนปึ๊บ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 โอเคไป ลุย โอ้เอาอีกแล้ว อะไรวะ ย้ำกล่องปึ๊บเปิด ไป ปึ๊บ เย็ดเค เกลือจัดจัด ไป3 2 1ไป โอ้โห เกลือจัดจัด อะไรครับเนี่ย ไปต่อพึบ3 2 1ไป โอ้โห เกลือเกิน เอาใหม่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 เฮ้ยต้องมาฝาแก้วอ่ะฝาแก้วก็ได้บอกว่า ไป โอ้โห เกลือเกิน เฮ้ยเหลือ2กล่องแล้วนะเว้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยสูตรคาตานะเนี่ยยังไงเนี่ยไป3 2 1ไป เกลือ โคตรเกลือเหลือกล่องสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย เกลือจัดจัดเกลือจัดจัด3 2 1เกลือเกิน เราได้เจ็ดฝาดูดิโอ้โห เอามาทำไมเนี่ยเจ็ดฝาเนี่ยฝาแก้วทำไมไม่ออกเนี่ยโอ้โห เซ็งเลยจะได้ไอวอลไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่า สูตรนี้ไม่ได้ผลนะครับผมไม่ได้ไอวอลเลยนะครับผมนะโอ้โห เซ็ง อุตส่าห์เปิดเท่าไหร่นะอุตส่าห์เปิด150โค้ดอ่ะ4ขวดอ่ะ150โค้ดดูดิ150โค้ดเนี่ยดูกันชัดๆเนี่ยคือ150เนี่ยโค้ดเนี่ยอ่านออกไหมเนี่ย อะไรวะโอ้ยสักทีดิตีหัวสักทีดิ เกลือเกิน โคตรเกลือเลยครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิดกล่องนะครับ300ล้านกล่องนะครับผม แม่งไปชด เฮ้ยก็เกลือไปนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้โทเค็นมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้เหมือนเดิมพี่จะมาแจกเหมือนเดิมเลยนะครับมาแจกโค้ด คลิปนี้เดี๋ยวพี่แจก6โค้ดด้วยกันนะครับ6โค้ด S นั่นเองนะครับแจกกันไปฟรีๆเลย6โค้ดก็จะได้3กล่องนะครับ3กล่องก็ถือว่าโอ้เป็นเงินหลายบาทนะครับ3กล่องเป็นเงินหลายบาทนะครับผมน้อง ใครที่สายฟรีก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งพร้อมบัตรกาลิน่านะครับผมไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมใต้คลิปนี้ปักหมุดไว้เลยนะครับผมแล้วก็ ครบ 10,000 วิวพี่แจก2อย่างเลยก็คือในส่วนเลขบัตรกาลิน่าแล้วก็ในส่วนโค้ด S นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ในส่วนโค้ด creator นะครับผม creator น้องถามมาหลายคนนะครับบางคนก็ยังไม่ได้นะครับนะ โอเคเดี๋ยว อ้าวช่องใส่โค้ดหายนะครับผม <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกเลยก็ได้นะเป็นโค้ดนี้นะครับนี่เป็นโค้ดU6BG นะครับ HCVY นะครับ PR3S นะครับ PT6A นั่นเองนะครับหลายคนก็ใส่ไปแล้วแหละนะครับผมหลายคนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับใครที่ไม่ใส่ก็ เอาไปใส่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดแชร์เตอร์ skin ปืนนะครับเป็นโค้ด skin ปืนตัวนี้นะครับแต่พี่เปิดให้ดูนะครับผม ก็มี3วันแล้วก็1วันนะครับไม่มีถาวรนะครับไม่มีถาวรเนาะ ในกล่องตัวนี้นี่นะครับผมก็มี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่มีรหัสไก่หรือว่ารหัสอะไรเนี่ย ก็ เอาไปใส่ไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็พี่มีรหัส ท่าปักธงนะครับเซิร์ฟนอกมาขายด้วยนะครับราคาหลักร้อยนะครับใครที่อยากซื้อสนใจนะครับทัก เฟซส่วนตัวพี่มาเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ใครที่ สนใจเติมเพชรนะครับราคาถูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิลพาร์ท UED นะครับทักแชทได้เหมือนกันครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมเติมเพชร299มานะครับผมใครที่อยากเติมถูกๆเนี่ยทักหาพี่เลยนะครับชื่อเพจว่า Bishop รับเติมเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ เว็บเติมฟรี .com ครับก็ มีเกมอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับผมโอ้โหสุ่มไม่มีเกลือเลยนะครับออกโคตรง่ายนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันเลยคลิกลิงก์พี่ไปได้เลยนะครับผมสำหรับเว็บเติมฟรี .com นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาสุ่มให้ดูกันขำๆนั่นเองนะครับผมก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ